มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย สับสนวุ่นวายวนวนเวียนเวียน ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมา เรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอ จะเป็นใคร ไม่ว่าเธอ จะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้พลังดีของเรา ไม่ว่าเธอ จะเป็นใคร ไม่ว่าเธอ จะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่ เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังจากใจเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้เป็นพลังดีของเรา
สวัสดีค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่มากๆเลยนะคะ ที่มาคอยให้คำแนะนำแล้วก็วันนี้ได้รับประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยเขามีหน่วยกู้ภัยด้านไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นด้านรถดับเพลิง กู้ภัยทางน้ำหรือผู้ประสบภัยต่างๆ รวมไปถึงการช่วยเหลือ ผู้เสียชีวิตที่ไร้ญาติมิตรมาทำพิธีศพตลอดที่ผ่านมาเนี่ยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยได้ทำอะไรไว้บ้างแล้วก็ค่ะต้องขอขอบคุณทั้งกลุ่มพลังดีแล้วก็กลุ่มพี่ๆปอเต็กตึ๊งที่
ได้รู้วิธีการทำ ซี พี อาร์ ชุดแต่ละชุดมีความหมายยังไงช่วยเหลือผู้ประสบภัยยังไง ครับ
สำหรับหนูดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้สิ่งที่ชอบที่สุดเลยก็น่าจะเป็นพี่ๆค่ะเพราะว่าเวลาถามอะไรพี่ๆก็ให้ความรู้ได้มากแล้วพอที่จะตอบคำถามในใจหนูให้มันลึกซึ้งได้มากจริงๆค่ะ
ชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่าได้ทดลองใช้อุปกรณ์ต่างๆพี่ๆก็ให้ความรู้ได้แบบทุกอย่างจริงๆค่ะเราอยากรู้อะไรหรือว่าเราอยากถามอะไรพี่เขาก็บอกหมดเลยค่ะ
เราสองคนแม่ลูกก็ขอขอบคุณมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะกับเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ที่มาช่วยอบรมสั่งสอนพวกเรานะคะ
ที่ ทำให้เราได้รู้ถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆของมูลนิธิว่ามีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างแล้วก็มี ได้ทำการช่วยเหลือกับ ประชาชนยังไงบ้างนะคะซึ่งบางเรื่องบางราวเนี่ยเราไม่ได้รับรู้เลยว่ามี ตรงนี้ด้วย ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่มูลนิธิปอเต็กตึงกับกลุ่มพลังดีให้โอกาสเราสองคนแม่ลูกได้เรียนรู้
กิจกรรมในวันนี้แบบสนุกมากทั้งสนุกเต็มที่แล้วก็ได้ความรู้ทั้งในการกู้ชีพกู้ภัยนะคะแล้วก็ได้ความรู้ในการเป็นนักข่าวด้วยค่ะ
ขอขอบคุณทางกลุ่มพลังดีค่ะแล้วก็ทางมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะลูกเนี่ยได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนได้ความรู้อัดแน่นในเรื่องการเป็นนักข่าวเยาวชนด้วยค่ะแล้วก็ได้ความรู้ในด้านของการกู้ชีพกู้ภัยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทั้งมูลนิธิปอเต็กตึงแล้วก็กลุ่มพลังดีที่ให้โอกาสเล็กทำกิจกรรมดีๆอย่างวันนี้ครับขอขอบคุณมูลนิธิที่พี่ๆเขาออกมาโชว์อุปกรณ์แล้วแล้วก็แล้วก็ให้ทดสอบจริงๆครับขอขอบคุณพี่หมอด้วยครับที่สอนให้ความรู้เกี่ยวกับการทำคลิปแล้วก็แล้วก็การตัดต่อที่ที่ professional มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึงแล้วก็กลุ่มพลังดีนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆให้เด็กรุ่นใหม่ให้คนที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของมูลนิธิซึ่งเคยได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ว่าไม่เข้าใจวิธีการปฏิบัติงานจริงๆนะคะแต่สำหรับหลังจากนี้ไปก็มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ยินดีที่จะมีส่วนร่วมสนับสนุนเพื่อให้มูลนิธิได้ปฏิบัติภารกิจที่มีประโยชน์ต่อสังคมต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ได้เรียน รู้การ ซี พี อาร์
ค่ะวันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติปอเต็กตึงค่ะแล้วก็มีการสาธิตพวกเครื่องของใช้ของช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย
ได้เห็นชุดยูนิฟอร์ม
ได้เรียนรู้การใส่ชุดเวลาน้ำค่ะ
หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ ซี พี อาร์ แล้วก็การใส่เครื่องแบบแต่ละหน่วยค่ะ
ได้รู้ประวัติของใต้ฮงกงครับ
ผมได้เรียนรู้เรื่องการ ปีนป่ายครับ ด้วยเครื่องช่วยครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของกู้ภัยแต่ละหน่วย
ได้เรียนรู้เรื่องการปีนป่าย และอิเล็กทรอนิกส์
ได้เรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาล
ขอขอบคุณพี่หน่วยงานต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ